แต่ว่าถ้าเราจะไปหาที่อื่นมันก็ไม่ได้ไง
อืม
เพราะว่าบ้านเลขที่นี้มันคือบ้านเลขที่ตำรวจ บ้านพักตำรวจใช่ไหม
อ่า
เออถ้าไม่ไปหาตำรวจก่อนเราก็คงเข้าไปหาไม่ได้อะนะ
อืม
แกอยู่นี่แหละครับแต่ว่าแกขับรถออกไปน้ำพอง ดาบตำรวจ
หรอ น้ำโอ้อำพองไปน้ำพองเหรอ
ใช่ที่ผ่านมา ไอ้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็อยากรู้ว่าแบบ มาทำอะไรอะไรอย่างงี้ใช่
พี่ออฟ เบื้องต้นพี่สำรวยเขายังไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับเขาไปทำธุระที่ต่างอำเภอนะครับแล้วก็
สร้อยบับ
เรารู้มาว่าแฟนของพี่สำรวยก็คือคนที่เราจะตามหาเนี่ยพี่รัตนาพรเขาทำงานอยู่ที่เทศบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่ศูนย์เด็กเล็ก
อ๋อเป็นศูนย์เด็กเล็กใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่ออฟผู้ใหญ่กำลังจะพาเราไปหา พี่รัตนาพรนะ
ครับโอเค
โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องเลยจ้ะ
รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนทางเหนือนะ
อ่าถูกต้อง
ใช่ไหม
ครูอ่อนใช่
ใช่ใช่
เขาเป็นคนจังหวัดน่าน
ใช่โอ้ยขนลุกเป็นคนน่านจ้ะ
อ๋อใช่ใช่งั้นก็ข้อมูลใกล้แล้วล่ะใกล้ใกล้
จ้ะ
ชื่อเล่นก็ใช่จากที่ลูกเขาบอกมานะ
กันมาก
อ่าใช่ใช่
อ๋อ เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ
เฝ้ารออย่างใจจ่อเขาจะยิ้มมาก่อนเลย
เนาะ
อ่ารอยยิ้มจะเปื้อนหน้าตลอด
โอ
คุณครูอ้อน่ารัก
้ อืมไม่งั้นเขามาทำงานกับเด็กไม่ได้หรอกใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ นี่แหละคนขับรถ
ให้ผมลงไปไหม
อยู่นี่ก่อนก็ได้คุยกัน พี่อ้อหรือเปล่า
พี่อ้อ
พี่อ้อใช่ไหมโอเคพี่อ้อสวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ผู้ใหญ่เอ้ยอะไรนะนายก
ค่ะ
เชิญมาก็เต้ยนี่แหละเต้ยจะคุยกับพี่อ้อเป็นการส่วนตัวสวัสดีนะครับอันนี้คือ
ค่ะ พี่แหม่ม
พี่แหม่มเพื่อนพี่เหรอ
ค่ะเป็นหัวหน้าศูนย์
อ๋อเป็นหัวหน้าศูนย์เดี๋ยวเต้ยขออนุญาตคุยกับพี่อ้อเป็นงานส่วนตัวหน่อยนะโอเคได้ได้ได้
ค่ะ
<laughs> พี่อ้อ คุยตรงไหนดีที่ข้างนอกสะดวกไหม
ได้ค่ะ
โอเคตื่นเต้นไหม
ตกใจค่ะ
ตกใจ <laughs> พี่อ้อเต้ยแนะนำตัวอย่างนี้พี่อ้อรู้จักเพจอีจันไหม
อ๋อค่ะ
เพจอีจันใช่อันนี้เป็นเพจชื่อเพจอีเต้ยอีจัน อีเต้ยอีจันเป็นลูกของอีจันอีกทีหนึ่งเพจของเต้ยอะทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกัน
อืม โอ้
ครับพี่อ้อแล้วทีเนี้ยมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเขาอายุ30ปีเขาส่งเรื่องมาหาเต้ย
ค่ะ ค่ะ
บอกช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อย
อืม
เขามีชื่อคุณแม่อยู่ในใบเกิด
ค่ะ
แล้ว เขาอยากจะเจอคุณแม่นี่แหละ เขามอบอำนาจให้เต้ยเนี่ยเอาชื่อคุณแม่ที่ปรากฏในใบเกิดเนี่ย
อืม
ไปเช็คในทะเบียนราษฎร์ แล้วมันขึ้นมาเป็นพี่อ้อ
โอ้
พี่อ้อเคยมีลูกสาวมาก่อนไหม
เคยเคย โอ้หลายปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
โอ้ ก็คือติดต่อเขาไม่ได้นานแล้วพยายามติดต่อเขาอยู่
พยายามด้วยเหรอพี่อ้อ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงตอนนี้ดีใจไหม
ก็ดีใจ
ตกใจตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
<laughs> เรื่องทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้
โอ้ <laughs>
แค่นี้เลยลูกสาวตามหาพี่อ้อ
โอ้ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เขาอยู่ที่กรุงเทพบางกะปิครับ ใช่เขาก็เป็นธุรการอยู่กับเด็กน้อย
เขาทำอะไรยังไงอยู่ อืม
โรงเรียนเด็กน้อยโรงเรียน
โรงเรียนบางกะปิ อ๋อเหรอ
บางกะปิใช่ เขาตามหาคุณแม่
เขาใช้ชื่อวรารัตน์ไหม
ใช่
วลังรัตสุวรรณ
วรังรัตน์ใช่
ใช่ใช่ พูดขนลุก
โอ้ย ดีใจจังเลยอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
ครั้งหนึ่งในชีวิตอะหนูแค่เห็นหน้าแม่ก็พอแล้ว
แต่โคตรตุ้มตุ้มต่อมๆเลยยิ่งพอรู้ว่าพี่อ้อมีแฟนเป็นตำรวจพี่อ้อคงจะชีวิตดีมากๆแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยู่ในระดับที่ดี
จะยอมรับลูกสาวคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อ้อ
อืม
พี่อ้อถามนิดนึงว่าแฟนพี่อ้อรู้ไหมว่าพี่อ้อเคยมี
อ๋อแฟนคนปัจจุบันนะไม่
อ๋อไม่รู้นั่นน่ะสิมันจะเป็น
ไม่รู้ไม่รู้ อืม
ตอนที่เต้ยเช็คมาเจอชื่อพี่อ้อตอนเนี้ยอยู่ที่หมู่11บ้านเลขที่
จ้ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เต้ยก็ไปถามพี่ออฟ เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่
ผู้ใหญ่
อ๋อ
11นะครับเขาบอกว่าบ้านเลขที่เนี้ยมันเป็นบ้านเลขที่ของ
นะคะตำรวจ
ตำรวจ เต้ยก็เลยจำใจที่จะต้องไปที่สถานีตำรวจ
โอ้
แต่พอดีไม่เจอเขา
ค่ะ
ก็เลย พี่ออฟเขาก็เลยประสานให้รู้ว่าพี่อ้อทำงานอยู่ที่นี่ เต้ยเลยมาหาที่นี่เลยขอความร่วมมือพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เต้ยไปสอบถามว่าอย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับพี่สำรวย
อืม อืม
ครับผมก็เลยมาถามพี่อ้อ
แต่ว่าได้แจ้งที่สำรวจไปแจ้งในที่โรงพักหรือยัง
ยั งไม่ได้แจ้งแต่ว่าคุยกับเป็นการส่วนตัวกับพี่เจ้าหน้าที่
อ๋อไม่ได้แจ้งรายละเอียด
ได้เจอพี่ตำรวจคนนึงแต่ทีเนี้ยก็ขอเขาแล้วว่าอย่าเพิ่งบอกพี่สำรวยแต่ไม่ได้เจอตัวพี่สำรวย
คนหนึ่ง ใช่
ค่ะ
เขาออกไปข้างนอก ก็กลัว
ใช่ใช่ใช่
แต่ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เขาชื่อบูเนาะบูเขาก็บอกเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากพี่อ้อเลยเขาแค่อยากเจอแม่เขาสักครั้งเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตเขาบอกเขาเข้าใจเหตุผลของพี่อ้อไม่รู้หรอกว่าเหตุผลเมื่อก่อนเนาะทำไมถึงเลิกลาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเข้าใจเลยคือณตอนนี้เขาต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวพ่อเขาก็อยู่นะพ่อยังอยู่
ใช่ อยากเห็นหน้า
อืม
แต่เขาเองก็ไม่ได้สนิทกับพ่อมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
เขาก็ใช้ชีวิตเนี่ยดูแลลูกรักลูกเด็กๆลูกก็ถามหาว่าพ่อไปไหนพ่อไปไหนเขาก็พยายามแบบปลอบลูกมันเหมือนมองตัวเองกับเอามาใช้กับลูกเขาก็เลยแบบเขาก็พยายามดูแลลูกนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เขาก็อยาก
อืม ค่ะ ค่ะ
จะทำให้ตัวเองได้ปลดล็อกเนาะว่าเขาก็อยากจะเจอแม่สักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับไม่ได้จะมารบกวนอะไรคุณแม่อะไรเงี้ยครับเขาก็
จ้ะ อืม
ตอนแรกเห็นเขาให้เพื่อนเขาอะครับดูข้อมูลของพี่อ้อเพื่อนเขาทำงานราชการเหมือนกันนี่แหละเขาก็เช็คทะเบียนราษฎร์ให้อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็มาเจอว่าแบบโอ้โหแม่ก็ ครอบครัวดีอะเขาก็เลย เชื่อไหม 90% พี่ไม่คิดเลยว่าแม่จะอยากเจอพี่อะไรเงี้ย สักครั้งแต่ขอสักครั้งอยากเห็นหน้าอยากขอให้เห็นหน้าแค่นั้นจริงๆมันเป็นปมอะเนาะถือว่าลูกสาวยังโชคดีมากๆที่แม่ไม่ปฏิเสธ ถามตรงๆว่าถ้าสมมติว่าพี่อ้อจะเล่าเรื่องนี้ให้พี่สำรวยฟังไหม
เช็ค
ก็ต้องเล่า
ต้องเล่าใช่ไหม
แล้วมันจะมีปัญหากันไหมแต่เขาน่าจะเข้าใจใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละคือสิ่งที่เต้ยกังวล
เขาคิดว่าน่าจะเข้าใจ แต่ก็ นิดนึงระยะเวลาในการ
เต้ยไม่บังคับอะไรพี่อ้อทั้งนั้น
ค่ะ
เอาที่พี่อ้อสบายใจ
เราวันที่พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเต้ยพาลูกสาวมาหา
ค่ะ ได้ค่ะ
เนาะ ลูกสาว
เหมือนไหม
เฮ้ยเหมือนน่ะ เหมือน
เหมือนมาก
โอเคเดี๋ยวเต้ยส่งรูปนี้ให้
จ้ะ